ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านิดก็มาลงวิดีโอนะคะ หลังจากที่ป้าไม่ได้ลงมาหลายวันเชียว วันนี้ป้านิดนำฮานอยวันที่ 24 เดือน 10 มาฝากเนาะ ก็มีตารางจับคู่เลยนะคะ ตามนี้เลยเนาะ ช่วงนี้ป้าออกไปนาบ่อยเนาะ เลยว่าจะลงวิดีโอบ่อยก็ไม่ได้ลงเลย ลงแต่ช็อตอย่างเดียวนะคะ ฮานอยวันที่ 24 ตามนี้เลยเนาะ นี่เป็นตารางนะ เผื่อใครเอาไปจับคู่เองก็ได้นะ แต่สำหรับคู่ที่ป้าจัดคือชุดเต็มคือตัวนี้นะ ป้าจัดชุดเต็มมาให้ แล้วก็ยังมีชุดเด่นที่ป้าคิดว่า เออ น่าจะมาคือเป็นชุดเด่นตัวนี้เนาะ คัดมาจากชุดเต็มนะ ป้าไม่ได้เอามาจากไหน ถ้าบางคนชอบชุดเต็มตัวไหนก็เลือกตามใจตัวเองเลยเนาะ ตามที่ตัวเองคิดว่า เออ น่าจะมาตัวนี้เนาะ แล้วป้าก็คัดโดยการจัด 3 ตัวมาให้ด้วย เผื่อใครอยากเอาไปลุ้นเนาะ 3 ตัว เป็นตัวเน้นๆ ป้าชอบนะ ป้าชอบ 583 ไม่รู้อะ แต่รู้สึกเลข 8 จะมาบ่อยเนาะช่วงนี้เนาะ แล้วถ้าเกิดจะมาเบิ้ลบ้างก็คงจะมา 33 66 99 เนาะป้าว่า ถ้าใครดูไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้เนาะ แต่ถ้าใครอยากดูอีกรอบป้าก็จะลงช็อตทุกวันนะคะ ป้าลงช็อตของป้าทุกวันอยู่แล้ว เผื่อว่าวันไหนป้าไม่ได้มาลงวิดีโอพบปะกับแฟนๆ พบปะกับหลานๆ พบปะกับพี่น้องเราเนาะ ก็บางทีก็อยากให้ได้ยินเสียงป้าบ้าง เผื่อจะรู้ เออ ป้ามาลงแล้วนะ จะได้กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าด้วยนะคะ นี่ป้าลงมาก็เดินดีอยู่นะ ยังไงก็ฝากด้วยนะ ขอบคุณจ้า